ครับสวัสดีครับ อันนี้มารีวิวรอบสองนะครับ มาดูมูลนะครับ นี่ครับเราจะเราจะนำมูลส่วนนี้นะครับ ที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ในการใส่ต้นไม้ ใส่ <coughs> พืชผักสวนครัวนะครับนี่ครับกล้องกล้องซูมมาเห็นไหมครับนะครับ มันจะเป็นเส้นนะครับ เห็นได้ชัดไหมครับว่านี่นี่คือ อันนี้คือมูลไส้เดือน นี่นะครับ มูลไส้เดือนเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้ เราจะเอานำส่วนนี้นะครับมามาล่อนแยกแยกพวกเศษเศษฟางเศษขี้วัวที่มันกินไม่หมดเช่นอย่างนี้นะครับ พอพอเรากวาดนะเรานี่เขาเรียกว่าการปาดนะครับพอปาดปาดนะครับ ปาดปาดปาดมาอย่างนี้นี่ครับ <coughs> ปาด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 เฉพาะเอาแต่มูลนี่ครับ ส่วนที่มันมันยังเหลืออยู่ข้างล่างก็คือตัวกับเบดดิ้งนะครับ เนี่ยเวลาเราปาดมาอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้อันนี้ <coughs> อันนี้คือมูลไส้เดือนล้วนๆนะครับนี่
เท้าเราสะดุดกับอะไร
อันนี้คือมูลไส้เดือนล้วนๆลูกกับกวนจัง <laughs> นี่ครับ อันนี้มูลไส้เดือนล้วนๆเราก็ปาดเราก็มาเอามาเตรียมไว้เพื่อจะเตรียมร่อนนะครับ นี่คือมวลมูลไส้เดือนแท้สดๆจากฟาร์มนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเอามาแยกมาคัดตัวที่ที่เครื่องนะครับ กล้องถ่ายไป เราจะมีเครื่องร่อนอัตโนมัตินะครับ เป็นแบบมอเตอร์ ดี ซี นะครับนี่ครับ เราก็จะเอาเนี่ยครับ เฉพาะมูลนะครับนี่ เอาแยกออกมาใส่ไว้นะครับนี่ครับ ปาดออกมาแยกมามีแต่มูลล้วนๆนะครับ นี่จุลินทรีย์กว่าสามร้อยชนิดนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สั่งซื้อได้นะครับ ที่ฟาร์มเราในเพจนะครับ เดี๋ยวผมจะลงข้อมูลไลน์ข้อมูลเบอร์โทรไว้นะครับ ติดต่อมาหาเราได้เลยสดๆนะครับ เดี๋ยวเราจะร่อน ถ้าใครสนใจสั่งซื้อเราจะส่งออนไลน์ไปให้นะครับ ทางบริษัทขนส่งนะครับพี่ดาบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย
บ๊ายบาย
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย